ไปนะถ้าอย่างนั้น
สวัสดีครับทุกคนครับ
ใจจ้า
เฮ้ย สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีกับเจมส์ด้วยนะ
วัน
ขอบพระคุณครับ
ผมด้วยยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยค่ะ
ขอบพระคุณครับ
รบรบกวนเล่าถึง
บรรยากาศเมื่อเช้าเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศ
เมื่อเช้าก็เออเป็นบรรยากาศที่น่ารักครับคือจริงๆผมกับกับโฟมอะคือตั้งตั้งใจไว้ว่าคืออยากจะจัดงานแบบเป็นบรรยากาศในสวนแล้วก็เอ่ออยากแบบว่าใช้เวลากับทุกคนอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบว่ามีมีจำนวนคนที่แบบไม่ไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆก็อยากขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าแบบไม่ไม่ได้เชิญใครหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามีแบบความวุ่นวายเล็กน้อยแล้วก็คืออยากให้เราได้ใช้เวลากับทุกคนแบบจริงๆอะไรเงี้ยครับก็เลยกลายเป็นบรรยากาศแบบนั้นออกมา
ธีมคืออะไร
ธีม
งาน
ธีม
อยากได้ยินเสียงโฟม
เอ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเอ่อเอ่อพูดไปก่อนเลยนะฮะคือนี่เป็นครั้งแรกที่ทุกคนอาจจะ <laughs> ได้ยินโฟมสัมภาษณ์นะฮะแล้วเกิดว่ามีมีอะไรแบบว่า ก็
อ่ะโฟมความรู้สึกของความรู้
ลองลองดูฮะ
ความรู้สึกของเจ้าสาวก็ได้อ่ะ
ความรู้สึกใช่ไหมคะ
อ่าเป็นไงบ้างโฟม
ก็โล่งดีค่ะ แบบว่าก็แบบมันก็
ทำไมทำไมทำไมใช้คำว่าลูก
ก็หมายถึงว่าเราก็แบบเออไม่ มันเหมือนมันก็เป็นงานแต่งครั้งแรกแล้วเราก็แบบ เขินกับทุกคนน่ะ
ไม่ใช่คน
<laughs> แล้วพอมันผ่านไปด้วยดีก็เลยรู้สึกว่าโอเคโล่งนะทุกคน happy ก็เราก็ happy
เหมือนที่ผ่านมาคือเตรียมงานกันใช้เวลาเตรียมงานกันเยอะหรือลง detail กันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช้เวลาคุยกันมานานค่ะแต่ว่าใช้เวลาเตรียมจริงๆก็ไม่ไม่นาน
ไม่นานมาก
เพราะว่า detail มันหมายถึงว่าเราไม่ไม่ได้เยอะเรื่องพิธีแล้วก็แบบด้วยจำนวนด้วยด้วยการจัดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบว่าเออเป็นแบบสบายๆอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างธีมวันนี้ค่ะออกการเด้นการเด้น อันนี้คือเราชอบเออชอบส่วนตัว
ใช่ค่ะชอบคน คนชอบ
ปกติผู้หญิงก็จะมีความฝันอยู่ในตัวเองอยู่แล้วว่าเวลางานแต่งงานของเราจะเป็นยังไงอันนี้คือตามความที่โฟมเคยฝันไว้เลยไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ฝันเลยค่ะ
จริง
<laughs> หมายถึงว่าไม่ได้
ไม่เคยมี
ชอบชอบ
ฝันหมายถึงว่า
ชอบได้ได้ช็อตช็อตได้ฮะช็อตได้ ไม่หมายถึงว่าคือ
ไม่ได้ฝันแบบว่าหมายถึงว่าไม่เคยมี งานในฝันใช่ค่ะก็แค่อยากให้ดูแบบอบอุ่นได้เจอทุกคนได้พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่
เออมา
ไม่ไม่ได้แบบว่าอยากได้งานใหญ่โตในโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเห็นที่นี่แบบ ตอนแรกอะไม่ได้ตั้งใจจะเป็นที่นี่แต่พอแบบมาแล้วเราชอบมันรู้สึกอบอุ่นแล้วก็ด้วยบรรยากาศด้วยต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นที่นี่แล้วก็ชอบความมีสีสันของดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีสีสันนิดนึง
แล้วเจมส์ชอบไหมคะแบบนี้ก็ชอบเหมือนกันไหม
เขาชอบอะไรผมชอบชอบหมดครับ
เริ่มเริ่มต้นนี่คือตามเลยนะเชื่อเลยนะ
เริ่มต้นตาม
ชอบอะไร ชอบอะไรสุดต้องชอบเขาที่สุดอยู่แล้วฮะ งานเงินเราไม่สนใจหรอกครับหมายถึงว่าการจัดงานเป็นไงอะไรไม่เป็นไรหรอกครับหมายถึงว่า ครับ ชุดสวยชุดสวยครับชุดสวย เจ้าสาวอยู่แล้วครับ เราก็ชงหวานเจี๊ยบ
โฟมโฟมวันนี้ดูตื่นเต้นใช่ไหมคะ
ตื่นเต้นตอนเนี้ยค่ะ
อ๋อ
คือท่านตอนสัมภาษณ์
รู้สึกของการ
เป็นเป็นสามีภรรยากันจริงๆแล้วยังเป็นทางการ
วันนี้เป็น
ก็ ก็ไม่รู้อ่ะก็ มันก็แปลกๆ แปลกๆโดยการที่ใช้คำนำหน้าแบบเหมือนแบบเออสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ชิน แต่ก็เรียกได้ค่ะ
ซ้อมหน่อยสิ
ไม่เอา
เรียกเขายังไง เรียกเขายังไง
ก็เรียกหมายถึงว่าปกติที่เรียก
ปกติปกติ
เรียกพ่อกับแม่ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามีน้องหมา
มีน้องหมามีน้องหมา
ก็เลยแบบ เหมือนแทนตัวเองแบบเป็นแม่เป็นพ่ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยเรียกแทนกันไปเลยแล้วก็ชินไปแล้ว
อย่างเมื่อเช้างานมีขั้นตอนพิธีการอะไรยังไงครับ
มีบรรยากาศสวมแหวนอะไรอย่างนี้
พิธีการตอนเช้ามีแค่เอ่อสวมแหวนครับพอสวมแหวนเสร็จแล้วก็ไหว้ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับแล้วมันก็คือถ่ายรูปเล่นคุยเล่นอะไรเงี้ยครับมีมีแค่นั้นเลย
เห็นมีตอนกราบโฟมกราบแล้วก็แบบ โฟมแบบไม่เห็นหน้าเขา
อ๋อใช่ครับ
ไม่แต่ตอนแรกผู้ชายก็ต้องไหว้ตอบเหมือนกันนะคะ
แต่เขาทำหน้าแบบ
ตอนแรกหนูก็หวังว่าผู้ชายจะไหว้ให้หนูแต่ก็ไม่มีอะไร
<laughs>
เออหรือว่าตอนนี้ไหม
ครับ
นี่เขาสลับเลย
ก็ขอ ขอย้อนไป moment วันคุกเข่าขอแต่งงานที่สวนผึ้งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อยากถามความรู้สึกโฟมค่ะตอนนั้นเป็นไงบ้างเห็นบอกมีเดินหนีแล้วก็เดินกลับมาด้วย
ใช่เพราะว่าแบบ ก็มันเขินนะแบบเหมือนเราบอกเขาว่าไม่ต้องคุกเข่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องคุกเข่าหยุดหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ย
คือคือเขาแจ้งให้ผมทราบตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าเกิดขอแต่งงานอะอย่าคุกเข่านะ
อ่า
อย่าอย่า
อย่าผมอย่าทำแบบว่าแบบว่าคือแบบว่าคือคือไม่ใช่ว่าไม่ชอบเลยแต่ว่าคือเขาเขินมากครับแบบว่าอยากอยากทำแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เลยตอนนั้นเราก็เลยแบบเออมันก็ควรจะมีสักซีนนึงอะไรเงี้ยแบบลักลักษณะแบบนั้นก็เลยแบบคุกเข่าขอเขาแต่งงานแต่ว่าพอขอเสร็จปุ๊บเขาก็เดินหนีจริงๆครับ เราก็พูดแบบอย่าอย่า
อย่าอย่าอย่าลุกลุกลุกเดี๋ยวนี้ลุกเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่เอาแบบนี้ <laughs>
อันนี้คือเราเขินหรือยังไงโก
ตอนนั้นเรา
เราเขินแล้วเราก็แบบว่า เออมันก็ไม่ได้แบบ คาดหวังแล้วก็ไม่คิดว่าวันนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเอออย่าทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมัน
แสดงว่าเราอ่า
มีเซนส์ไหมไม่มีเซนส์ค่ะเพราะว่ามันเลยหลายวันแล้วมันหมายถึงว่าเลยวันสำคัญที่เราคิด
เออ
มาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบตรงนั้นคิดว่าถ้าเกิดมันมีวันหนึ่งที่เขาจะขออาจจะเป็นที่บ้าน
ซึ่งพอมันเกิดขึ้นเรารู้สึกไงบ้างเขาเซอร์ไพรส์ได้แบบว่าเราไม่รู้มาก่อน
ก็เออมันก็ดีใจกับอีกอันหนึ่งก็แบบ รู้สึกว่าแบบเออสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
งั้นงั้นเล่าย้อนไปสิบปีที่แล้วหน่อยค่ะการเจอกันครั้งแรกอยากได้ยินจากโฟมบ้าง
เป็นไง อยากชอบ
เป็นยังไง
ว่าเป็นยังไง moment ตอนนั้นมันเป็นยังไง
เขาก็จีบหนู
เขาจีบยังไงล่ะคะ
เขาจีบเขาจีบยังไงคะตอนเริ่มแรก
ตอนเริ่มแรกก็เหมือนทำงานด้วยกันค่ะทำงานด้วยกันก็เจอกันแต่ว่าตอนแรกเอ่อเจอกันครั้งแรกอะไม่ค่อยได้คุยกันมากเท่าไหร่เพราะหนูทำงานแบบเบื้องหลังโฆษณาอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนลูกสาวไง เขาก็เป็นลูกสาวเพราะว่าเราก็
ในยุคนั้นในยุคนั้นในยุคนั้น
ในยุคนั้นก็จะมีข่าวว่านางเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมองว่าเป็นลูกสาวมาตลอด
ยุคนั้น
อ่า
จนอีกครั้งหนึ่งเจอแล้วก็เพื่อนเพื่อนอ่าเพื่อนก็จะบอกว่า ไม่ใช่ละอะไรเงี้ยไม่ใช่ลูกสาวแน่นอน
อ่า
อะไรเงี้ย หลังจากนั้นก็เอ่อ ดี เอ็ม ค่ะ
วิธีการจีบเขา
เขาจีบยัง
แต่ว่าดีเอ็ม
เป็นยังไง
เขาดี
ไง
เอ็ม มา
เขาจีบยังไง
ก็ ดี เอ็ม มาคุยด้วย
ถามอะไรคะสวัสดีครับหรือยังไงคะ
จำประโยคแรกได้ไหม
คุยคุยแล้ว
จำจำอยู่เลยแต่แต่ว่าน่าจะเป็นสวัสดีครับนี่แหละครับ
เหมือน เออสวัสดีทำอะไรอยู่ขอไลน์อะไรเงี้ย
อ๋อ
ขอไลน์เลย
เราก็ตรงไปตรงมาเลยจีบเราตรงไปตรงมา
ใช่ ตอนนั้นก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเขาก็ดังมากอะไรเงี้ย
อ๋อ
เขาหาเรื่องคุยเรื่องอะไรก่อนตอนนั้นที่เขาทักมา
จำไม่ได้แล้วค่ะ มันแบบเออจำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรแต่ว่าเป็นเรื่องประจำวันปกติอะไร
แต่จำจำไม่ได้เลย นาน
ปกตินะ
อย่างเงี้ยใช่ใช่
ซึ่งจริงเรารู้สึกได้เลยใช่ไหมว่าเขาจีบเรา
อ่า
เหมือนต้ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยแบบ
เขา เขาเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาตอบเก่งไหมฮะ
แพรวพราว
อ๋อ
อันไหน
แพรวพราวแบบ
หมด
แบบมีคีปลุกอะแบบเออ
อ๋อ
แพรวพราวแบบว่ามีทรง
มีทรง
มีโซเออ
ติดทรงแพรวพราวแต่ติดทรง
แล้วทำไมเจมส์ถึงชอบเขาถึง
หมดละ หมดละ
เออ
แบบไปทัก ดี เอ็ม หาเขา
ก็ทักหลายคนหรือเปล่า
เออเออ นะ
เอาแล้วเอาแล้ว
แก้ตัวสิแก้ตัวตัวแก้ตัว
คือ คือวันเนี้ยสัมภาษณ์ผมกำลังคิดอยู่
อ่า
ผมจะเล่าเรื่องอะไรดีวะเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดแบบเล่าแบบความจริงหมดเลยอะไรเงี้ยหมดเลยนะแบบสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยที่สั่งสมมาเนี่ย
ใช่
แต่ว่าคือตอนนั้นน่ะผมผมก็เหมือนว่าพอเห็นเขาแล้วเออเขาก็น่ารักดีอะไรเงี้ยแล้วคือผมมาเป็นคนชอบชอบ ลักษณะบุคลิกประมาณนี้แล้วก็ชอบเป็นคนที่แบบดู active ขยันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับด้วยแบบด้วยด้วยสิ่งที่ชอบแล้วรู้สึกเฮ้ยเขาก็น่ารักก็เลยแบบพยายามพยายามค้นหาว่าเราจะไปคุยกับเขาได้ทางไหนอะไรเงี้ย
ก็ดีเอ็ม
สิบสิบปีนี่คือไม่มีข้อเป๋เลยผู้หญิงคนนี้คนเดียวเท่านั้น
ไปเลย เอาแล้วเจฟตอบให้ดีนะ เจฟ
ไม่ต้องมีหรอกนักข่าวจริง เอาแค่แม่ชงนี่ก็ตายหมดแล้ว
พูดได้เหรอ
ไม่ได้เหรอ
สิบปีที่ผ่านมาเติมเต็มกันยังไงบ้างคะ
แล้ว
เติม เติมเต็มอ่ะ
เติมแต่เต็มบ้างไม่เต็มบ้าง
อย่างอย่างสิบปีที่ผ่านมาโฟมเจอแบบ อะไรมาเยอะเหมือนกันเราสู้มันมากันไหนจับมือสู้กันมา
พี่ พี่ขอพี่ก็ถามเคล็ดลับผมหน่อยในการประคองความรักครั้งนี้ให้มันยืนยงมาถึงวันนี้ได้เพราะว่าในบางช่วงเราเราผูกแค่เงายังไม่ได้เลย
ก็แรกๆก็อาจจะไม่ชินอะไรเงี้ยหลังๆมามันก็เหมือนแบบพอมันชินแล้วมันก็เออช่างมันเถอะอะไรเงี้ย ก็ก็ละในสิ่งที่แบบเออ ไม่ไม่จะลงใจอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เรา
ในตอนนั้นเราตอนนั้นเราเราเสียใจไหม
อ๋อ
เสียใจมากนะคะแบบพอเจออะไรแบบนั้น
เสียเสียใจแบบ คือเสียใจแต่ว่าเออเขาก็จะแบบ ไม่ มันก็คือเคยเสียใจจนแบบว่าเอออยากเลิกอยากเลิกแล้วอะไรเงี้ยไม่อยากคุยไม่อยากอะไรแล้ว เขาก็จะแบบไม่ยอมเลิก
เขาหิวใจเรายังไงเขาเวลาถึงวินาที
เขาเขาตื้อยังไงตอนที่เราอยากเลิก
ไม่เอาเดี๋ยวดราม่าเดี๋ยวเซนซิทีฟ
คือดราม่า
ไม่ไม่คือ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 มันมีอยู่ช่วงช่วงหนึ่งครับที่แบบว่าพอเขาพอเขาเจอข่าวที่แบบว่าลบมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเขาก็คือเขาไม่ได้อยู่ในแบบวงการบันเทิงแล้วการดิวด้วยกับกับคอมเมนต์ต่างๆหรือว่าแบบกระแสที่มันเข้ามาคือมันค่อนข้างหนักคือมันไม่ใช่ตัวเขาเองแบบคนรอบข้างเขาครอบครัวหรือว่าอะไรก็ตามอะไรเงี้ยผมว่าคือมันมันเป็นช่วงที่แบบหนักมากๆมากแบบมากๆเลยสำหรับเขาอะไรเงี้ยที่ที่เขาเคยเล่าคือแบบ แบบนอนร้องห่มร้องไห้แบบหลายแบบหลายวันมากๆอะไรอย่างเงี้ยจนแบบจนเราคุยกันว่าเฮ้ยหรือว่า เราแบบจะเลิกกัน แบบคือเขาบอกว่าเราจะเลิกกันดีหรือเราจะแบบจบความสัมพันธ์นี้ดีเพราะว่าคือเขารู้สึกว่า คือเขาเข้าใจนะครับหมายถึงว่าเขาเข้าใจในในหน้าที่การงานแล้วก็กระแสที่เกิดขึ้นแต่เขารู้สึกว่า โอเคแต่ ในเมื่อเข้าใจแต่บางทีเขาก็รู้สึกว่ามันก็อาจจะหนักเกินไปแต่ว่าตอนนั้นนะผมก็บอกเขาบอกว่าบอกอะไรนะ
เขาก็บอกว่าแบบเออที่เรามีปัญหาเนี่ย เป็นเพราะคนอื่นอะไรเงี้ยเราเราจะไม่เลิกกันเพราะคนอื่นถ้าเราเลิกกันเราก็ต้องเลิกกันแบบที่เราไม่รักกัน หล่อเฉยเลย
ซึ่งซึ่งประโยคนั้นทำให้แบบทำให้โฟมไม่ไม่ปล่อยมือเจมส์เลยใช่ไหมคะ
ก็ปล่อยบ้างไม่ปล่อยบ้าง มันคิดมาได้ทีนึงก็อยากจะปล่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ปล่อยมาทีนึงเอาจับต่อก็ได้
อือฮะ
เจ้าสาวเป็นคนตลกนะเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลย
เออเพราะเขาเป็นคนอารมณ์ดี
ผมถึงบอกไงฮะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเอ่อชาวเน็ตเห็นอาจจะชื่นชอบเพราะว่าเป็นคน คือเป็นคนช็อตที่สุดในโลกแล้วก็เป็นคนที่โบ๊ะบ๊ะตลอดเวลา
หนูคีปอยู่หนูคีปอยู่
อันนี้คือเสน่ห์มัดใจเราใช่ไหม เออ
เขาก็รำคาญเหมือนกัน
สิบสิบสิบปีแล้วค่ะ สิ่งที่เรารู้สึกว่าประทับใจเจมส์ที่สุดเลยคืออะไรคะโฟม
ประทับใจ ก็ถ้าหลักๆเลยเขาอาจจะคือเขาเป็นคนใจเย็นมากพอมันใจเย็นแล้วมันก็เลยทำให้ เอ่อเรื่องต่างๆมันเบาลงจากตัวเขา เหมือนแบบเอ่อแก้ปัญหา แล้วก็ทิ้งบ้างนะปัญหาไม่ได้แก้ตลอดแต่ว่าก็ พยายามที่จะรู้ว่ามันมันแก้ไม่ได้เขาก็พยายามที่จะแก้ให้เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ไม่เคยเขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีมากๆในแง่บวกมากๆไม่เคยคิด ไม่เคยคิดลบกับใครเลยแล้วเวลาที่เรารู้สึกไม่ดีอ่ะมันเวลาที่เขาคุยกับเราเนี่ยมันสบายใจมันรู้สึกว่าเออเขา ใส่ใจเราทุกอย่างแบบทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยเขาดีมาตลอดเลยค่ะเหมือนจริงๆแล้วอ่ะเจมเป็นคนเริ่มแบบ จากจากจากศูนย์ไปร้อยก่อนแล้วจากร้อยมาเป็นลบติดลบเลยแล้วพอติดลบปุ๊บเขาก็คือเพิ่มมาตลอดโดยที่มันไม่คะแนนเขาไม่ลงเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วเจม
โอ๊ย
นี่
ก็นักข่าวเยอะก็ต้องพูดแบบนี้
หล่อ ครับ อ๋อถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นอีกแบบนี้เหรอ
อะอย่างอย่างเจมเข้าวงการมาสิบปีแบบตั้งแต่เข้าวงการมาก็คือมีข่าวกับโฟมมาคนเดียวตลอดสิบปียิงยาวเลยฝั่งที่คนนี้เนี่ยทำไมถึง
เอ่อ
เขาบอกเขาพลาด
เฮ้ยช็อตอีกแล้ว
เขาเขาบอกเราตอนไหน
เขาเวลาใครถามเขาก็บอกว่าผมพลาดครับผมพลาดครับ เราก็ได้ยินมาตลอด
คืออันแต่ว่าอันแต่ว่าอันนั้น
อันนั้นก็จริงเหรอ
อันนั้นพูดพูดจริงพูดจริงหมายถึงว่าพูดพูดจริงแต่ว่าแบบมันค่อนข้างแบบติดตลกอะไรอย่างเงี้ยครับคือ
เรื่องจริงเรื่องจริงในใจ
คือ คือคือผมว่าในเรื่องของแบบความรักความสัมพันธ์อะไรเงี้ยคือด้วยระยะเวลามันมันก็มีประมาณนึงแต่ผมมันผมว่ามันเหมือนทุกๆคู่อะครับคือคบกันไปทะเลาะกันไปแบบจะเลิกก็คบกันไปใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าคือ เอ่อโอเคถ้าเกิดเราไม่พูดถึงความรักความสัมพันธ์ผมรู้สึกว่าคือเขาเนี่ยเป็นคนที่ เป็นคนที่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแบบ แบบโลกแห่งความเป็นจริงแล้วก็เขาเป็นคนไม่ได้หวานนะครับแล้วก็เป็นคนช็อตช็อตแบบนี้แหละเหมือนที่แบบที่ทุกคนเห็นณวันนี้อะไรเงี้ยแล้วผมว่า ปฏิกิริยาแบบแบบนี้ผมว่ามันก็คือมันก็ทำให้เราแบบเออมีแรงผลักดันในการที่แบบทำนั่นทำนี่ต่อไปแบบอยากอยากอยากทำทุกอย่างแบบให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็รู้นะว่าสิ่งที่เขาพูดคือเขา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 มีเจตนาดีตลอดอะไรเงี้ยแต่เขาแค่เป็นคนชอบช็อตก็เลยรู้สึกว่าเออก็ เขาก็เหมือนกับเป็น เป็นเป็นสีสันที่ที่ที่มาเติมให้เราแบบแบบเต็มได้จากคนที่แบบดู เอ่อ คิดเยอะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมว่าพอมาเติมเสร็จผมว่ามันก็มันก็ดูกลมกล่อมดีในในในชีวิตของผมแล้วก็ชีวิตคู่ของเรา
การดูแลเอาใจใส่เขาเป็นยังไงบ้างคะความเป็นแม่บ้านแม่เรือนอะไรอย่างเงี้ย
เขาเก่งไหมจีบไหม
เขามีความเป็นแม่บ้านของเขา
การเป็นแม่บ้าน
เก่งไหม
เขาเขาเก่งครับ
คล่องไหม
เขาคือเขาคือเขาทำได้หมดครับอาหารขนมเอ่อแบบ ผมไปต่างประเทศเขาจัดของให้หมดอะไรเงี้ยครับแบบผมไม่ต้องยุ่งแบบผมไปเซอร์ไพรส์หน้างานเอาว่าในในกระเป๋าผมมีอะไรอยู่ในนั้นหรือว่าอะไรอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยเซอร์ไพรส์หน้างานก็ดูว่าแล้วเขาก็จะ list มาว่าโอเควันนี้ใส่อันนั้นอันนี้อันนู้นอะไรเงี้ยคือเขาก็จะแบบคอยคอยดูแลให้แบบได้ได้ทุกอย่างเพราะว่าเขาเขาคือเขาเป็นคนละเอียดละอ่อนอย่างเงี้ย
ไม่เขาเขาจัดเสื้อผ้าไม่ดี เราก็ต้องดู
ชอบไหมชอบไหมช็อต
งั้นหลังจากนี้พอแต่งงานแล้วโฟมก็จะเป็นแม่บ้านเต็มตัวเลยไหมคะหรือว่ายังทำงานอะไร
ก็ยังอยากทำอยู่ค่ะก็คือจริงๆก็ตอนนี้มันก็ยังทำอยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ทำไป ได้ทั้งคู่ยังไม่ไม่รู้สึกลำบากอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
มีร้านอาหารค่ะใช่ค่ะ
มีนะคะ
ที่ไหนนะคะชื่อร้านอะไรเอ่ย
ชื่อนอมาอยู่หน้านี้ว่าสี่สิบสามค่ะ
เปิดเปิดทุกวันอะไรคะ
เปิดทุกวันไม่ปิดเลยค่ะ
มีมีอาหารคาวหวานยังไงบ้างคะ
หวานเจี๊ยบ
ให้พี
เป็นเอ่อ
อาร์ที่
ไม่ขายของ
ให้ขายของ
มีทั้งกาแฟค่ะมีทั้งอาหารมีขนมมีเค้กแล้วก็ทำเองด้วยนะคะ
อ่ะ
อร่อยไหมคะ
ชอบ อร่อยมากครับอร่อยมาก
งั้นพี่ก็ถามต่อเลยแทนมีทายาทเป็นยังไงครับ
plan มีทายาท plan มาตลอดค่ะหมายถึงว่า พูดเรื่องถึงเกี่ยวกับวางแผนชีวิตมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า พอมันตอนนี้ก็แบบเออก็อยากเที่ยวอยู่อะไรเงี้ยก็เลยยังไม่แน่ใจว่าอยากมีเร็วแหละแต่ว่าก็ยังไม่มั่นใจว่าเร็วคือเร็วแค่ไหนเพราะว่าเราก็ อยากเที่ยวอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ เอาจริงๆคือตั้งแต่คบเจมมาเที่ยวน้อยหมายถึงว่าไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะน้อยน้อยถือว่าน้อยค่ะ
คือเราคุยกันเรื่องมีลูก ก่อนที่จะคุยกันเรื่องการแต่งงานครับ
แต่งงาน
ไม่หมายถึงว่าหมายถึงว่า plan ด้วยแบบว่าเราจะมีกันช่วงวัยไหนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนั่นคือคือนั่นหมายความว่าเอ่องานงานแต่งงานมันเลยมันเลยถูกถูกทำตามแบบในเรื่องของการมีลูกแต่ว่าพอ พอการแต่งงานมันถูกแบบเลื่อนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนจะมาถึงวันวันนี้ที่ที่ที่ทุกคนเห็นนะ เอ่อการมีลูกก็เลยยังยังไม่ได้ตกลงกัน
ใช่
ว่าแบบจะเมื่อไหร่เพราะว่ามันถูกเลื่อนมาโดยตลอดอะไรเงี้ย
หมายถึงว่า
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือนเลย
ครับคนละทาง
เขาคิดเขาคิดแต่เขาไม่ทำ
อุ้ย
ฮะ
เป็นคนวางแผนเก่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่า
ไม่ค่อยเริ่ม
อ่า
เกมเริ่มร้อนนะเกมเริ่มร้อนนะเกมเริ่มร้อน
ไม่ไม่ไม่ก็เริ่มสักทีนึงว่าเออ
ชอบมากผมชอบเขามาก
ชอบ แต่ว่าโฟมทำแบบไม่ค่อยคิดอ่ะ
ผมชอบเขามาก ทำงานกัน
เอออะไรอย่างเงี้ย
ทำงานทำงานเป็นการไฟฟ้าช็อตอย่างเดียวทั้งวัน
หมายความว่าเรื่องลูกนี่เรายังเรายังไม่ plan เลยว่าจะปีไหนยัง
ภายในปี
ปีภายในปี
ไงใช่ไหมคะ
สองปีอะไรอย่างเงี้ย
สองปีนี้ไหม
ก็อยากคือ plan มา อยากจะมีตั้งแต่ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เออหรือปีนี้ไหมพอปีนี้ก็ อยากจะเที่ยวอีกสักนิดไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเออยังไม่มีที่แบบชัดเจน
ยังสองจิตสองใจ
แต่ก็อยากมี เขาเรียกว่าไม่ไม่ช้ามาก
แล้วอยากมีสัก
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
กี่คน
มีอยากมีถ้าอยากอยากมีสองค่ะอยากให้มีพี่มีน้อง
แล้วอย่าง อย่างตัวพี่โฟมเองมีการเตรียมตัวต้องฝากไข่อะไรเข้าสู่ใบใหม่ไหม
มีค่ะเพราะว่าแบบพอดีว่าไปตรวจร่างกายแบบเออเหมือนเอ่อพวกค่าฮอร์โมนเราไม่ค่อยเอ่อปกติเดี๋ยวก็ฝากไข่ไว้ก่อน
แสดงว่าตอนนี้ความเป็นพ่อเป็นแม่เราเราพร้อมเราพร้อมและรอแค่เวลา ใช่ไหมคะ
ก็ไม่รู้ว่าถ้ามีจริงๆแล้วจะพร้อมแค่ไหนแต่ว่า
แต่อยากมี
แต่ว่าเราซ้อมเลี้ยงหมาหลายตัวก็น่าจะได้
เตรียมมาแล้ว
แล้วแล้วเจมส์เรา
อ๋อ ซ้อมซ้อมเลี้ยงหมา
อ่ะเตรียมเตรียมเตรียมซ้อมซ้อมการเป็นพ่อคนหรือยัง
พร้อมในความเป็นพ่อ ไหม
ผม คือถ้าเกิดเขาพร้อมผมผมพร้อมให้เขาเสมอครับหมายถึงว่าผมผมพร้อมผมพร้อมทุกอย่างเลย
สมมตินะลุงเขาบอก
จะมีงานเลี้ยง
นี่เป็นคนที่ เป็นคนที่ตามใจภรรยา ทุกอย่างเลยจริง
ตามใจตามใจครับคือเขาอยากได้อะไรก็ก็แล้วก็ก็ก็แล้วแต่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะมีงานเลี้ยงอะไรหลังจากนี้ไหมคะ แบบ
เลี้ยงอ๋อมีเพื่อนกับเพื่อนๆค่ะ
มีเพื่อนๆกับเพื่อน
ก็เป็นแค่ปาร์ตี้ after อะไร
เป็นแค่หรือยังไง
เล็กนะคะหนูว่าเล็กกว่านี้นะ
เล็กกว่านี้อีกเหรอครับ
เออหมายถึงว่าจำนวนคนน้อยกว่า
จำจำจำนวนคนน้อย
ช่วงไหนยังไงคะ
เดือนหน้าเอ้ยใช่ไหมอันนี้ธันวาเดือนหน้ามกรา
ใช่ครับ
แล้วฮันนีมูนต่อเลยไหมครับ
ก็ ยังไม่ได้ใจอยากแต่ว่าเขายังไม่จองเลย เนี่ยถึงบอกว่าเป็นการวางแผน
เจมส์ยังไงเจมส์ยังไง ยังไงเจมส์ยังไงไม่ต้องฮันนีมูนเนี่ยเออ
คือวางแผนมาตั้งแต่ต้นปีถ้าเราแต่งงานเราจะไปที่นี่ที่นี่เดือนนี้เดือนนี้ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเลยค่ะ
บอกเลย
พอดีว่า
เจมส์พาไปไหนดีคะ
ไม่ พอดีมกรากุมภาเต็มเต็มอยู่ตอนนี้ครับก็เลย ก็เลยขยับตัวยากนิดนึงขยับตัวยากนิดนึง
คิวงานยังอยู่
แล้วจดทะเบียนนะคะเรื่องจดทะเบียนสมรส มีวางกันไว้ยังคะ
มีวางไว้มีวางไว้ครับ
มีวางไว้แต่ว่ายังไม่กำหนดเดือนชัดเจน
แต่แต่ก็ยังไม่ต้องมา
มีวางไว้
จะเปลี่ยนเป็นนางเป็นจะ
เปลี่ยนมานามสกุลแล้ว
ไม่ไม่ไม่หนูอยากเป็นนางสาว
และจะไม่
นามสกุลนาง
ค่อยว่ากัน
อ่า
เจมส์แล้วงานในวงการ
ชอบมาก ครับ
จะเพลาลงไหมหรือว่า ยังเต็มที่กับงานในวงการอยู่
ยังเต็มที่ครับก็คือหมายถึงว่าก็ทำต่อแบบทำต่อไปยาวๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันก็คือผมว่ามันก็เป็นเป็น part หนึ่งที่สำคัญมากๆของของชีวิตครอบครอบครัวแล้วก็จริงๆพอพอเราพอเราทำอะไรแบบเนี้ยมัน คือในส่วนตัวผมเองผมรู้สึกว่ามันก้าวข้ามอะไรบางอย่างไปแล้วผมคิดว่าพองานในวงการบันเทิงผมมันอาจจะหลากหลายมิติขึ้นด้วยแล้วผมว่ามันอาจจะแบบมีอะไรที่แบบเออดูสนุกมากกว่าการแบบอยู่ safe zone ตลอดแบบสิบปีอย่างที่ทุกคนเห็นมาอะไรเงี้ยผมว่าผมว่ามันก็เป็นการ การเติบโตที่ดีครับ
จะมีโอกาสได้เห็นงานคู่ไหมคะ
จริงๆ
อีเวนต์ก็ได้
ก็ถ้าจ้างก็ไปนะคะ
เนี่ย
โอมสู้แล้วเนี่ยโอมสู้แล้ว
ก็ชีวิตเราก็ดำเนินด้วยเงินนะ
จริง
ใช่ไหม
ชอบชอบชอบ
ว่าถ้าเราจะแบบ
เออชอบ
แบบการกุศลก็คิดไว้ก่อนแต่ถ้าได้เงินก็ไป
จริงๆควรเอามาสัมภาษณ์คู่ตั้งนานแล้ว
เออ
เออ
นะ
เรื่องคนออกงานอีเวนต์ตั้งนานแล้ว
หนูเริ่มรีแลกซ์ละ
จริงๆเราสองคนมีคำสัญญาอะไรต่อกันให้กันบ้างไหมครับ
ไม่มีเลย
เราไปขอพ่อแม่เขาได้พูดยังไงกับ
เออ
อ๋อ
คุณพ่อคุณแม่ยังไงบ้าง
ก็โดยปกติเนาะไม่
ทั่วทั่วไปครับเอ้แต่เรามีคำสัญญาให้กัน
ไม่ไม่มี
เอามีเลย
เจมส์
สัญญาตอนนี้เลย
อ่ะตอนนี้เลย
สัญญาสัญญาตอนนี้เลยนักข่าวเป็นพยาน
อยากบอกอะไรเขาอยากบอกอะไรเขา
เจมเจมไม่บอกใช่ไหมอ่ะบอกก่อน
เจมบอกก่อนเจมบอก
แล้วหลังจากนี้คือแม่จะบอกพ่อเหรอ
ได้เดี๋ยวโฟมบอกต่อ
ดูจากคำตอบก่อน
เออ
จับมือไหมจับมือไหมจับมือไหม
อะไรนะครับ
จับมือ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 
โอเคคือหมายถึงว่า ก็อยากจะบอก เขาแหละว่ารักมากๆนะครับแล้วก็ เอ่อ ก็ พยายามทำทุกอย่างให้มันแบบดีขึ้นแบบ พูดไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวนะ ก็ ก็ รักรักครับรักไม่มีอะไรไม่รู้จะพูดอะไรครับ
แล้วโฟมล่ะคะอยากบอกอะไร
แม่แม่แม่
ไม่มีเลยอ่ะเหมือนแบบว่า จะแบบว่าเออจะทำตัวให้น่ารักดูดีก็เขาก็รักเราที่เราเป็นแบบเนี้ยใช่ไหมเราก็จะเราจะเปลี่ยนตัวเองทำไม
ผมอ่ะไม่ควรนั่งตรงนี้
ชนะ
ผมไม่ควรนั่งตรงนี้
เอามีเรื่องหนึ่งตอนเช้าอย่างอย่างระดับเจมส์จิรายุแต่งงานแล้วสินสอดขอสาวต้องระดับไหนอะไรยังไงบ้าง
ไม่มีค่ะ หมายถึงว่าเราคุยกันว่าเออเราไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลย อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ ก็เราก็คือที่บ้านเราก็ไม่ไม่ได้ขอแล้วเราก็คุยกันว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรเงี้ยเราเอาทั้งหมดหรือว่าที่เขาแบบเก็บอะไรเงี้ยไปไว้สร้างครอบครัวในอนาคตเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราคุยกันถึงเรื่องลูกเป็นหลัก ถ้ามีลูกก็ต้องใช้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเอาไปให้ลูกอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้คุยกันเรื่องเรื่องนี้เลยไม่มีค่ะ
ตรงที่เริ่มเรียน
แต่งงานนะจ๊ะ
แต่งงานก็โอ้
อ๋ออันนี้ก็
ตัวอยู่นะ
ก็โอเค
คอมเมนต์จากทางบ้านบอกแหวนใหญ่มาก
เออ
หนูก็แบบไม่รู้ total แบบราคาแต่ว่าที่ร้านบอกว่า เขาป่ามาเขาใจสู้
แ
เขาแค่นี้เราก็ก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
บอกเขาหน่อยเจมบอกเขาหน่อยว่า
ว่ากี่กี่กะรัตอะไรยังไง
คือพอเขาชูมาเนี่ยคือน้ำตาไหลเลยนะฮะ เสียดายตังค์
ตลกนะ จริงๆเราตั้งใจให้เขาพิเศษไง
เออพิเศษ
เลือกความเลือกความชอบเขาหรือยังไง
เอาเอาแบบเอาแบบเอา
เอาความจริงเหรอ
เอาความจริงเหรอ เอาความคือเอางี้อะความจริงเนี่ยคือเขาอะโอ้ยาวอีกแล้วคือเอาความจริงแล้วคือเขาอะไม่บอกว่าไม่ต้องจัดงานแต่งงานก็ได้ สมมุติคือเขาก็เป็นห่วงว่าถ้าเกิดจะกระทบงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาขออย่างเดียวถ้าไม่เอาเลยขอแหวน อะไรก็ได้ไม่ต้องจัดงานแต่งงานก็ได้แบบไม่แบบไม่
สินสอดไม่เอา
สินสอดไม่เอาไม่ต้องให้เกียรติไม่ต้องอะไรเลย ขอแหวน เพราะว่าคือเขาชอบ แล้วก็พอขอแหวนเสร็จปุ๊บสิ่งที่ผมต้องทำก็คือว่า โอเคก็พาพากันไปดู เลือกที่เขาชอบที่สุด แล้วเขาก็บอกว่าโอเค อันนี้แหละ
เลือกเองเลย
เลือกเอง เลือกเอง เพราะผมเคยมีประสบการณ์แล้วเคยเลือกของขวัญอะไรให้เขาเนี่ย
โอ้ไม่ได้เลย
โอ้
taste ไม่ดี
เนี่ยเดี๋ยว digital footprint เขาไปบอกโอ้เนี่ยวาเลนไทน์ให้ของขวัญเขาแล้วชอบมากอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
taste taste ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้เลยอะไรก็ไม่ได้แต่เราแต่เราก็รักเขานะ
ก็รักค่ะ
ไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยว taste เดี๋ยวหนูช่วยดู ใช่ก็เลือกเองก็จบจ่ายอย่างเดียว
เออ
ชอบมาก
ก็เลือกเลือกแหวนที่มันขนาดพอดีกับเรา
ใช่ใช่ก็ ก็พอดีค่ะหรือเล็ก
คนนี้
ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวจะมีอีกวงไว้ standby
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
เออ
มี
อะไรอ่ะ
มีอันที่ใส่แบบ wedding band อะแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไอ้นี่มันแบบว่าเล็ก
เผื่อไปสมบุกสมบันอะไร
แหวน
ใช่
อย่างเงี้ย
เราแลกแหวนกันบ้างไหม
นี่ไงที่หนูซื้อให้เขา
แหวนที่ใส่ได้
ตอนส่งไม่มี
แต่งงาน
แค่นั้นก็พอ
อ๋อแลกแหวนไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
มีแค่ให้แบบของขวัญอะมีนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแค่วงแรกที่เขาซื้อให้หนูก็ใส่ไม่ได้แล้ว
อ๋อ
ผิดใจ
ตาย
ๆชอบมาก ผมอะตอนนี้ผมอยากเห็นคอมเมนต์รันมากเลยตอนนี้ ผมอยากรู้จริงๆเลยว่า มันจะเป็นยังไงเนี่ย
สวมปุ๊บก็ติดที่ข้อมือแล้วค่ะไม่ติดจากข้อนิ้ว
แต่แต่ผม ผมผู้หญิงทั้งประเทศก็อิจฉาเรามากเลยนะ
เออ
ได้
ไม่เขาต้องแบบอิจฉาเจมที่มีแฟนเป็นหนู เราหน้าของดีของแรนะ
เธอไปอยู่ไหนมาเธอไม่ได้
เราควรจะออกสื่อมาสัมภาษณ์ตั้งนานแล้ว
เออคนมานานแล้ว
พอพูดไม่ก็เป็นอย่างเงี้ย
เขาเป็นอย่างนี้ไง
เขาเขาบอกว่าแบบเออผู้ชายพระเอกโซเอาไปอีกหนึ่งเนี่ยบอกอะไรสาวๆไหม
เดี๋ยวดูแลให้นะคะ
ตรงนี้นะ
ประกาศเลยลุงลุงโมคนเดียวเลย
ไม่ต้องแบบแหวน เดี๋ยวดูแล เออแล้วแบบเดี๋ยวดูแลให้นะคะ
เดี๋ยวดูแลให้นะคะ
เอ อ
ชอบมากครับ
ชูมือด้วยว่ะ ชูมือว่ะ
โอเคอ่ะอยากขอบคุณใครไหมคะอยาก
คนที่แก้มือ
เออกำลังใจที่ให้กำลังใจเรามา
ขอบคุณใครไหม
เพื่อนๆด้วย
พูดก่อนเลย
โอเคก็
คนที่เขาอวยพรเรา
เอ่อ
support เรา
support เรา
อยากบอกอะไรคะ
คืออันดับแรกขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ที่มาพี่ๆที่มาหรือว่าทุกๆคนเลยนะครับที่มาในวันนี้แล้วก็คือเอ่อดีใจที่ผมว่าผมว่าในในในวันนี้ที่เราแบบเห็นคอมมงคอมเมนต์หรือว่าอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยครับที่ทุกคนรักแล้วก็เอ็นดูในคู่เราอ่ะมันจริงๆมันก็สำคัญพอสมควรนะเพราะว่าเอ่อด้วยสิ่งที่เราเคยผ่านมาแล้วพอวันนี้มันมีกำลังใจอะผมว่ามันก็มันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็มันเป็นเหมือนกับเอ่อกำลังใจที่ดีมากๆครับในการในการที่เราจะจะใช้ชีวิตคู่ของเราเนี่ยต่อไปในอนาคต
เขามาช่วยเขาชัดหน่อย
อยากขอบคุณ
ก็จริงๆก็แบบ ขอบคุณแบบทั้งพี่ๆนักข่าวขอบคุณแฟนคลับเจมส์อะไรอย่างเงี้ยคืออย่างที่บอกว่ากว่ากว่าที่จะถึงวันนี้เราก็ไม่ได้คาดคิดด้วยซ้ำว่าเราจะมีวันนี้ เราในการคบกันเราแทบจะ ไม่ได้พูดถึงแบบอนาคตอันยาวไกลในถึงวันแต่งงานเลยด้วยซ้ำเพราะเราแบบค่อนข้างที่จะแบบเออมันไม่รอดหรอกเดี๋ยวมันก็เลิกกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทุกอย่างมันผ่านไปเอ่อคนรอบข้างหรือแม้กระทั่ง แฟนคลับที่แบบเหมือนจำนวนเยอะขึ้นมากๆที่เขายอมรับในตัวเราเราก็ต้องแบบเออขอบคุณเขาที่เขาให้โอกาสเรา ได้เป็นตัวของตัวเองในแบบที่เขาก็รักเราอะไรอย่างเงี้ย
วันวันที่แฟนคลับเจมส์เดินมาขอถ่ายรูปเราครั้งแรก
ปากสั่นมาก
เพราะว่าตื่นเต้น
ยิ้มเยอะแบบ ปากกระตุก
เนี่ยไอเราก็ไม่ควรไปชงให้เขาอะ
จริงๆก็แบบเขินแล้วก็เอิ่ม ก็ไม่ก็ไม่จริงๆก็ไม่ชินแต่ว่าเราก็ดีใจเหมือนเหมือนแบบ มันไม่เคยมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าแล้วเวลาที่เขาเดินเข้ามาก็ถือว่า เขาก็ยอมรับเรา มากขึ้นแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจค่ะดีใจกับเขาด้วยเพราะว่าอยากให้เขาเอ่อสบายใจในเรื่องของเรามากขึ้น
แล้วตอนนี้คือสบายใจทุกอย่างเลยใช่ไหมคะทุกอย่างแบบว่า
รอบตัวสบายใจหมดเหลือเนี่ยเดี๋ยวดูไปก่อน
ท้อว่ะ เป็นการสัมภาษณ์ที่ท้อมากเลยวันนี้
โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ